Vios ตัวรองท็อปเข้ามาเพิ่มค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาท ขอเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป มาจัดคันนี้ได้เลย และที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 ผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลย สนใจรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้พาพี่ๆนะคะ มาอยู่ที่สาขาที่ 3 สุวินทวงศ์46 ติดหน้าถนนใหญ่เลยค่ะพี่ๆขานะคะ วันนี้มีรถสวยๆเข้ามา 1 คันค่ะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ คันนี้เป็น TOYOTA VIOS 1.5 MID ปี 2021 มากับเลขไมล์ 100,000 กับอีก 8,000 กิโลเท่านั้น คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทค่ะนะใครชอบถูกใจคันนี้นะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดในคลิปเต็ม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเพชรยนต์ของพวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ได้สีดำแบบรอบคันเลยค่ะพี่ๆขานะคะ สวยสม่ำเสมอทั่วคันเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบเลยค่ะ ไฟหรี่มีมาให้เรียบร้อย ด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าได้มาแบบครบคัน สวยครบรอบด้านเลยนะคะ สวยสม่ำเสมอทั่วคันเลยคันนี้ ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 ค่ะ ยางนะคะ ได้เป็นยางบริดจสโตนปี 2025 ด้วย เจ้าของใหม่ใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ ดอกยางอยู่ครบเลย ด้านในนะคะ โช้คต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันแตกเยิ้มใดๆนะคะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย หูกระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้ สวยเสร็จสรรพลงตัวเป๊ะเลยค่ะ ด้านมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยสปอร์ตลงตัวมากๆเลยค่ะ กระจกนะคะ กระจกโตโยต้าทุกบานเลยค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีเปลี่ยนประตูเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวดูที่ผู้โดยสารก่อนเลยนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยค่ะพี่ๆขานะ เบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวสวยๆเลย ปีกเบาะไม่มียับมีย่นสวยครบรอบด้านเลยสำหรับคันนี้นะคะ สวยใหม่มากๆ ด้านในตกแต่งด้วยสีทูโทนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่โครงสร้างหลักเลยค่ะ โครงสร้างหลักเสา A นะคะ ตัวน็อตสวยครบเป๊ะเลยนะ เหลี่ยมคมสันตัวน็อตเดิมแท้ทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะ แผงประตูตกแต่งด้วยสีทูโทนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีดำตัดกับ pink gold ด้านล่างมีลำโพงมีวางแก้วให้ สวยครบเซตเลยพี่ๆขานะเสา B โครงสร้างหลักเสา B ค่ะ ตัวน็อตไม่มีคราบสนิม เหลี่ยมคมสันครบเป๊ะเลย แผ่นเพจนะคะ จดตรงปีตรงรุ่นเลยปี 2021 เลยสำหรับคันนี้ สวยครบรอบด้านขนาดนี้ รอให้พี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งผู้โดยสารกันบ้าง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะนะคะหัวเบาะหัวหมอนต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์นะคะตัวเบาะตึงเปี้ยเลยคันนี้นะเดี๋ยวดูกันที่โครงสร้างหลักต่อเลยโครงสร้างหลักนะคะของด้านหลังค่ะเสาบีนะคะตัวน็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดสวยครบรอบด้านไม่มีคราบสนิมเหลี่ยมคมสันครบเป๊ะเลยสวยมาถึงฝั่งนี้เลยนะคะล็อกเด็กต่างๆมีมาให้เรียบร้อยซีลยางขอบประตูอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เมดอาร์ตเดิมนะสำหรับใครที่ซื้อรถมือสองคันแรกแล้วกังวลเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างหรือเกี่ยวกับรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะบริษัทของเรามีรับประกันให้ด้วยค่ะพี่ๆขาตรงนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยและที่สำคัญเรามีบริการตรวจรถให้274รายการโดยบริษัทเยอรมันนะคะตรวจแบบ Glue Inspection เลยนะคะมีใบ cer การันตีโครงสร้างตัวรถให้ด้วยนะคะมั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆนะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อเลยค่ะด้านท้ายนะคะโคมไฟนะสวยใสใหม่กิ๊กเลยไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกลายกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยครบคันเลยคันนี้นะไฟทั้งสองฝั่งสวยรอบด้านนะคะไฟทับทิมก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยเดี๋ยวดูด้านในกันค่ะพี่ๆขานะคะ ขออนุญาตนะ โอม มา ด้านในนะคะห้องสัมภาระนะคะด้านท้ายพี่ๆขาดูได้เลยด้านในค่อนข้างสวยสะอาดสะอ้านเลยค่ะสำหรับคันนี้รถปี 2021 แต่ว่าด้านในเนี่ยพี่ๆขาบอกเลยใหม่มากๆนะเดี๋ยวดูนะคะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะประแจนะคะหรือเป็นล้ออะไหล่ต่างๆนะคะล้ออะไหล่ได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะพี่ๆขาสวยครบเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ดูที่ ซีลทางมะพร้าวนะคะดูได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่จะซื้อรถมือสองพี่ๆสามารถดูรายละเอียดโครงสร้างหลักของตัวรถได้เลยนะคะและที่สำคัญนะสำหรับใครที่หารถกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะคันนี้บอกเลยตอบโจทย์เช่นกันพี่ๆขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความประหยัดนะคะอึดถึกทนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ service ต่างๆสบายๆเลยค่ะเข้าศูนย์ได้เข้าอู่นอกได้นะคะรับรองเลยว่าใช้เวลาไม่นานแน่นอนนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ฝั่งทางด้านขวากันบ้างนะทางด้านขวาค่ะพี่ๆขาสังเกตได้เลยนะคะสีเดียวสม่ำเสมอเลยทั่วคันนะคะไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆนะคะเส้นสายตัวรถเดิมนะคะมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนมาแน่นอนพี่ๆขานะคะเดี๋ยวดูในห้องผู้โดยสารได้เลยนะคะเบาะนะคะสวยทั้งสองฝั่งเลยนะคะสวยมากๆเลยคันนี้เบาะหนังด้านหลังตึงเปี้ยเลยห้องโดยสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ๆนะคะด้านบนหลังคาไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆนะคะไม่มีคราบยันใดๆเลยพี่ๆสบายใจได้เลยนะคะเดี๋ยวดูกันที่โครงสร้างต่อเลยโครงสร้างหลักของตัวรถนะคะตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยงัดแงะขันไขไม่มีแม้แต่คราบสนิมบอกเลยบริษัทเดิมเนี่ยรักษารถได้ดีมากๆนะคะบอกเลยว่าสีดำนะสภาพใหม่ขนาดนี้นะพี่ๆขานานๆจะมีเข้ามาถ้าใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะมาเดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านคนขับกันบ้าง ฝั่งทางด้านคนขับค่ะพี่ๆขา อ่ะดูได้เลยนะพวงมาลัยนะคะสวยครบเลยรอบด้านเลยคันนี้นะคะส่วนตัวเบาะนะคะต่างๆพี่ๆดูได้เลยเบาะด้านคนขับจะเป็นในส่วนที่ใช้งานเยอะที่สุดนะคะแต่พี่ๆสังเกตได้เลยปีกเบาะไม่มียับมีย่นเลยค่ะเบาะหนังตึงเปี้ยทุกจุดเลยมาเดี๋ยวแอนขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดูนะคะว่าตัวรถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ลองสังเกตตัวเองได้เลยแอนสูง 158 นะคะพี่ๆขานะคะบอกเลยว่าคันนี้นะ170 180 ยังนั่งได้สบายๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะปีกเบาะกว้างๆเลยพี่ๆขานะคะถ้าขายาวหน่อยปรับย่นได้นะขาสั้นหน่อยปรับไปข้างหน้าได้เลยเพราะว่าเบาะเนี่ยสามารถปรับได้พวงมาลัยก็ปรับได้เช่นกันนะคะและพวงมาลัยของเขาพี่ๆขาเนี่ยได้เป็นหุ้มด้วยหนังด้วยค่ะนะทรงสปอร์ตสวยๆเลยแบบ3ก้านแอร์แบ็กมาพร้อมกับ7ใบด้วยคันนี้พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะคะโหมด AM FM เลือกผ่านพวงมาลัยได้เลยลดเสียงเพิ่มเสียงผ่านพวงมาลัยได้มาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนะคะกุญแจได้เป็นกุญแจแบบรีโมทแบบไข มาเลยค่ะเนี่ยค่ะดูที่หน้าจอด้านกลางได้เลยค่ะพี่ๆขานะหน้าจอด้านกลางไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆเลยนะคะมีแค่สัญญาณเบรกมือแล้วก็ประตูเปิดเท่านั้นเองนะคะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กับอีก 8,000 กิโลเท่านั้นสวยครบรอบด้านมาที่หน้าจอด้านกลางขออนุญาตเลื่อนเบาะนะคะ นะหน้าจอด้านกลางค่ะพี่ๆขาได้เป็นแบบทัชสกรีนนะมาขออนุญาตกดให้พี่ๆดูนะคะเชื่อมต่อได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น แอปต่างๆนะพี่ๆขาสามารถเชื่อมใช้ได้เลย USB นะคะสามารถเชื่อมได้เลยวิทยุก็ AM FM นะคะ Bluetooth สามารถเชื่อมใช้ได้และที่สำคัญเป็นกล้องถอยให้เราได้ด้วยนะคะส่วนคอนโซลแอร์นะคะด้านล่างแอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะตรงกลางจะเป็นอุณหภูมิให้ด้วยแล้วก็เป็นแรงลมนะคะด้านล่างขยับลงมามีที่ชาร์จแบตแบบบุหรี่ให้ด้วยค่ะนะคะสามารถซื้อใส่ได้เลยพี่ๆขานะเดี๋ยวนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยส่วนเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหัวเกียร์อยู่ในสภาพที่สวยครบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะคะเบรกมือได้เป็นแบบ manual นะคะสวยๆเลยนะบอกเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์ 108,000 กิโลเท่านั้นเองนะสภาพรถสวยใหม่กิ๊กเลยพี่ๆขานะคะใครชอบถูกใจคันนี้รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะว่าเจ้าเครื่องยนต์ของคันนี้สภาพเพิ่งเข้านะคะคันนี้แค่ล้างสปาเท่านั้นเองพี่ๆขานะคะยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานใดๆเลยและต้องบอกก่อนว่านะคะเรื่องเก็บสีเนี่ยคันนี้บอกเลยไม่น่าจะต้องมีเก็บอะไรแล้วนะคะเพราะว่าสภาพสวยมากๆเลยนะคะดูห้องเครื่องโดยรวมได้เลยนะคะรถมีการล้างนะคะพี่ๆขาเหมือนเราเข้าสปาทั่วไปเลยนะคะเครื่องยนต์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะและได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi ตัวประหยัดของ Toyota เขาเลยนะคันนี้บอกเลยมี 17-18 กิโลลิตรแน่นอนค่ะพี่ๆนะคะสภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์ เดี๋ยวเราดูที่โครงสร้างหลักด้านข้างเลยนะคะโครงสร้างหลักฝั่งทางด้าน ขวานะสวยครบเลยค่ะนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดเลยสวยครบรอบด้านไม่ว่าจะเป็นคานด้านข้างตัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีคราบสนิมไม่มีรอยงัดแงะนะคะไม่มีรอยขันไขใดๆนะสติกเกอร์ต่างๆคานด้านหน้าสวยครบเป๊ะนะคะยาวไปถึงฝั่งทางด้านซ้ายเลยพี่ๆขาเนี่ยอาคารต่างๆเม็ดอาร์ตเดิมนะคะสำหรับคันนี้สวยครบเลยซุ้มโช้คต่างๆนะคะสวยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะคะด้านบนฝากระโปรงสติกเกอร์ต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตดูได้เลยพี่ๆขารูกลมคมชัดเจนเลยสำหรับคันนี้แผงกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะก่อนออกรถเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คแบตเตอรี่ให้และที่สำคัญมีรับประกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกรอบสำหรับรุ่นนี้เป็น TOYOTA VIOS 1.5 MID ค่ะปี 2021 มากับเลขไมล์ 108,000 กิโลเท่านั้น ราคา 389,000 บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้ 1.29 ใครชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย และที่สำคัญคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาท ขอเงินเดือน 15,000 ขึ้นไปนะคะ มาจัดคันนี้ไปได้เลยแบบฟรีดาวน์เครดิตดีนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลยใครหารถกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมือสองต้องคิดถึงเพชรยนต์สำหรับวันนี้พวกเราทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ